สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ เย้ <laughs> วันนี้นะคะเป็นคลิปรีวิวแบบว่าสั้นๆนะคะ เป็นลิปที่ กลับมามีกระแสนะคะ หลังจากช่วงหนึ่งนะคะเขาแบบ เป็นเทรนด์นะคะ จนแบบโซเอานะคะ หลายที่เลยนะคะ แต่นี่เราไปได้ ตอนเซลล์นะคะ ช่วงหนึ่งที่มันแบบเริ่มจะแบบกระแสหายนะคะ ตอนนี้มันกลับมาบูมและบูมสีนี้นะคะ เป็นเบอร์ 11 Queendom นั่นเองนะคะ ชื่อรุ่นของเขานะคะ ชื่อ CathyDoll Filler Lip Booster นั่นเองนะคะ ที่ลิซ่านะคะได้ทาไปงาน Bvlgari นะคะ แล้วคือแบบ สีนี้นะคะ เคยแบบว่าใช้มาแล้วนะคะ 3-4 คลิปทุกคนย้อนไปดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนขี้เกียจดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ คือตัวนี้นะคะมันจะเป็นลิปที่เขาบอกว่าทาไปแล้ว feel เหมือนแบบฉีดฟิลเลอร์นะคะนวัตกรรมจากอสุจิปลา something นะคะทาออกมานะคะ มันไม่ได้แดงมากนะคะ เป็นแดงแบบเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถบิวได้แบบตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากให้แบบว่าน้องมีความสีเข้มประมาณไหน แต่ระวัง เพราะว่าพอทาไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ สีมันจะมีความเข้มขึ้นอยู่แล้วนะคะ เนื้อของเขานะคะ มันจะมีความ เบาๆ น้ำๆ ใสๆนะคะ feel แบบ tint oil นะคะ จะมาทาให้ดู สี Queendom เนื้อแปรงนะคะ ก็คือแบบมีความฟู มีความใหญ่ประมาณนึงนะคะ ก็คือ อุ้มสีได้ดีนะคะ ทำให้แบบไม่ต้องจิ้มหลายรอบ อันนี้คือทารอบแรกนะคะ แบบทั่วปากนะ เม้มไปแล้ว ไม่เหนียวไม่หนักปากนะคะ แล้วก็วาว แต่ไม่ได้วาวเวอร์วังเท่ากับลิปกลอสนะคะ ก็คือแบบวาวกำลังดี แค่แบบดูสุขภาพดีนะคะ ดูแบบไม่ปลอมไม่เก๊นะคะ ข้อเสียสำหรับเรา เราไม่ชอบตรงกลิ่นเฉยๆนะคะ อันนี้พูดไปแล้วเนาะ พูดอีก <laughs> คือกลิ่นมันจะมีความคล้ายๆกับไวน์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเราไม่ชอบ คือชอบตอนกินแต่ไม่ชอบตอนทา เข้าใจไหม มันก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือทุกอย่างดีหมด แค่ไม่ชอบกลิ่นเฉยๆนะคะ แพ็กเกจแข็งแรงนะคะ นี่หมุนแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ นี่มีถึงกึกนี้ แล้วก็จะเป็นแบบ รูปหยดน้ำนะคะ แพ็กเกจก็คือแบบ แปลกใหม่ดี มีความโปร่งนะคะ เห็นว่าเนื้อลิปข้างในเหลือเท่าไหร่ ซึ่งก็เหลือเยอะเลยนะคะ ก็คือใช้บ่อย แต่ว่าไม่ได้แบบทาลงคลิปหรือว่าทาไปมองนะคะ มักชอบแบบทาไปวันทำงานไม่รู้ทำไม เติมไปกลางปากก็จะได้เป็น สีที่เข้มขึ้น ตอนไปลองลังเลมากนะคะ รู้สึกว่าชอบสีนี้ที่สุดในรุ่นนะคะ แต่เดี๋ยวอาจจะไปตำสีอื่นเพิ่มนะคะ เพราะว่าน้องก็แบบทาเป็น everyday look ก็ได้ หรือว่าทาแบบไปงานก็ได้นะคะ ตัวนี้ ก็จะทิ้งสี stain นะคะ ไว้บนปาก หลังจากที่ความวาวมันหลุดไปแล้วนะคะ ก็จะยังแบบเหลือสีนะคะ ให้เราได้เชยชมนะคะ จริงๆเนี่ย เห็นไหม เราไม่ต้องหน้าเต็มนะคะ ก็สามารถแบบทาได้อะ หน้าดูไม่โลนไม่ลอยจนเกินไปนะคะ เป็นสีที่ดูธรรมชาติ ถ้าทาอ่อนๆ ทาเข้มๆก็แกรมสวยนะคะ นี่เลย สีนี้นะคะ เราจะมาลองแบบขยี้ขยี้นะคะ หลังจากที่เราทิ้งน้องไปสักพักหนึ่ง นี่นะคะ ทิ้ง stain เอาไว้เห็นไหม แต่ว่า stain เขาก็อาจจะแบบไม่ได้ตืบเท่าพวก lip tint water tint อะไรแบบนี้นะคะ คือเหลือ stain แต่ก็คือแบบทิ้งไว้ไม่เยอะนะ แต่คือหน้ามีซีด <laughs> อันนี้เราทาไปชั้นเดียวไง ถ้าทาหลายชั้นก็อาจจะแบบสีเข้มกว่านี้นะคะ ต้องให้เวลาน้องเปลี่ยนสีหนึ่งเห็นไหม สีดูเข้มขึ้นเหมือนสีเล็บเลย มันจะเป็น feel แดง red wine ที่แบบว่าไม่ได้เข้มจนแบบน่ากลัวนะคะ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะทาทุกสีผิว แต่รู้สึกว่าถ้าเอามาทาแก้มน่าจะเหนอะนะ เพราะว่าจับๆดูแล้วมันจะมีความมอยเจอไรเซอร์นิดนึง มันจะแบบมีความเหนียวเหนอะนะคะ แล้วแบบถ้าเซ็ตแป้งไม่ชัวร์ทุกคนว่ามันจะแบบผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่านี่ก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ทาแก้มนะคะ เราเอามาทาแค่ปากเลย ให้ดูใกล้ๆอะ นี่นะคะ เบอร์ 11 Queendom Queendom CathyDoll Filler Lip Booster สีเบอร์ 11 V Queendom ที่ TikTok กำลังขึ้นกระแสพอลิซ่าเดินทางไปงาน Bvlgari นั่นเอง สามารถซื้อตามได้ที่วัตสัน EVEANDBOY Beautrium และที่อื่นๆอีกมากมาย เล่นไปเรื่อย <laughs> โอเคค่ะ ก็ต้องขอจบคลิปรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ปิดเทอมแล้ว alert เนาะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ